สะพานไม้แกดำ ตลาดผักปลอดสาร ถิ่นฐานข้าวอินทรีย์ มีดีเซิงกระโจม ชื่นชมวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญบ้านหัวขัว
มพุทโธนะโม นามะ โอมพุทธา
ชุมชนคุณธรรมบ้านหัวขัว ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำหนองแกดำ มีสะพานไม้แกดำ ในปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอแกดำ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ มีอายุราว สองร้อย ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย วิถีของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมน้ำ ประกอบอาชีพส่วนใหญ่ มีอาชีพทำนาและการเกษตรเป็นหลัก ปลูกพืชผักปลอดสารพิษ และน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา เข้ามาใช้ได้อย่างมีคุณภาพ
เราเห็นการ สามัคคีความรักความสามัคคีของคนในชุมชน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเรานำสิ่งที่เรามีนะครับ เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรานำวัฒนธรรมไทยที่ดีงามของเราเนี่ยมาเป็นจุดขาย นะครับ ก็ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจ เราทำให้พี่น้องของเราเนี่ยมีรายได้ เราก็อยากเห็นชุมชนของเราเนี่ยเกิดเป็นชุมชนที่ทุกๆท่านหรือทุกภาคส่วน ได้เห็นความสำคัญตรงนี้เป็นที่รู้จักตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรายังมีทุนธรรมชาติ ทุนทางวัฒนธรรมของเรา เป็นการนำสิ่งที่เรามีในชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวที่เรามี เราก็นำมาพัฒนาต่อยอดนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ เรามีพื้นที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำหนองแกดำ เรามีสะพานไม้แกดำเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดมหาสารคามอยู่แล้ว โดยเป้าหมายของเราคืออยากเห็นคนในชุมชนมีความสุข อยากเห็นคนในชุมชนมีรายได้ อยากเห็นคนในชุมชนของเรา มีความรักความสามัคคีเป็นที่รู้จัก
นอกจากนั้นยังมีการต่อยอดภูมิปัญญา งานหัตถกรรมดั้งเดิม อาทิเช่น การจักสานกระติบข้าวโบราณ การทำกระโจมเพื่อสวมใส่เซิ้งกระโจมและเป็นของที่ระลึก การทอเสื่อกก การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ และการทำอาหารพื้นบ้านจากวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น
กราบเรียนผู้ฟังทุกท่าน ขอกราบเรียนผู้ฟั ก่อนสิพานกับเรื่องของหลา
ชุมชนคุณธรรมบ้านหัวขัว ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนหลายหน่วยงาน ทำให้ชุมชนได้รับองค์ความรู้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
หลักก็คือว่าผู้ใหญ่กับทีมนี่ต้องพร้อมเด้ผมเพียงแต่ว่าเอาความสำเร็จของผู้ใหญ่ที่เฮ็ดไปบอกคนให้มาเบิ่งผู้ใหญ่แต่ตราบใดที่ผมลงมาเฮ็ดซอยผู้ใหญ่ซึ่งมีภาระมีกำลังอยู่แล้วมันก็คือ ทั่วไปเนาะนะครับอันพัฒนาชุมชนเพิ่นพาเฮ็ดบ้านประกวดนะครับปลูกผักหน้าบ้านเนาะนะครับไอ้ ล้อยางมันพังนั่นล่ะ นะครับหน้าบ้านเจ้าของนั่นแหละผู้กินแล้วก็บ่ยกขึ้น นะครับผมอยากมันเป็นแบบนี้
ชุมชนคุณธรรมบ้านหัวขัว จึงเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ด้วยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน สามารถถ่ายทอดวิถีชีวิต มนต์เสน่ห์ของชุมชน ให้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ตระหนักรู้ถึงมรดกภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรม
มันเป็นปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติมันบ่จืดง่ายครับ เป็นเฮาเฮาให้ได้ข้าวปลอดภัยไว้กิน โดยที่บ่มีสารเคมีหดผักนี่ก็ก็ดีครับ
อ่ากองข้าวน้อยกองข้าวมีตีนกองข้าวโบราณเฮ็ดแล้ว ก็ส่วนประกอบมันก็มีหลายอยู่อัน เฮ็ดที่แรกก็บ่เป็นอันจะเอาดอกบัดนี้ก็ ค่อยดีขึ้นมาเรื่อยๆ อ่าอันจังหนึ่งก็ แม้ว่า ให้มันบ่ได้ก็จะจะฟันทิ่มเด้อมันสิงาม
ชุมชนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ ทำให้ชุมชนคุณธรรมบ้านหัวขัว อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ที่มีการพัฒนา ส่งเสริม อนุรักษ์ และต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสืบไป